เป้ย ปานวาดสวยฉ่ำมาก ถ่ายรูปฉลองวันเกิดสุดเลิศแต่ละภาพลืมอายุจริงเลย อายุไม่มีผลต่อความสวยจริงๆค่ะสำหรับนักแสดงสาวเป้ย ปานวาดที่ล่าสุดนั้นได้ลงเซ็ตภาพฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุ 46 ปี เมื่อวันที่ 28 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยเป้ย ปานวาดนั้นได้จัดเต็มหน้าผมพร้อมโพสท่าถ่ายแบบที่มีความเป็นมืออาชีพสุดๆ ไม่ว่าจะหันหรือขยับมุมไหนก็สวยเลิศปัง แถมเหมือนถูกสตาฟเอาไว้ในช่วงวัยรุ่นเลยทีเดียว ซึ่งนอกจากคนดังในวงการบันเทิงรวมไปถึงแฟนคลับจะเข้ามาอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับสาวเป้ยกันอย่างรัวๆแล้ว หลายคนนั้นยังพูดเป็นเสียงเดียวกันด้วยค่ะว่า หากไม่บอกอายุจริงคงนึกว่าเป้ย ปานวาดนั้นเพิ่งจะ 30 ต้นๆเท่านั้นเอง รวมสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าสวยปังมากๆ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ